ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะคลิปนี้วาจะพาเพื่อนๆมารีวิวกันแดดโทนอัพกันค่ะทุกคนหน้าร้อนแบบนี้เราก็จะมารีวิวกันแดดกันแบบจุกๆไปเลยนะคะแล้วตัวนี้เขาก็เป็นกันแดดโทนอัพปรับสีผิวด้วยนะคะทุกคนวันนี้ที่วากำลังจะมาพูดถึงก็คือน้องคนนี้เลยค่ะตัวนี้คือ Biore ยู วี Aqua Rich Body Tone Up Serum Lilac Luster เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกนะคะเขาบอกมาเลยว่าเป็นกันแดดโทนอัพอัพผิวใสนะคะทุกคนตัวนี้วาได้มาจาก Shopee นะราคาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ประมาณนี้นะคะเขามาในปริมาณ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร มาลองดูเนื้อของเขากันบ้างดีกว่านะคะเนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนในกล้องไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะแต่จริงๆเขาจะมีความเป็นสีม่วงอ่อนๆเลยนะคะทุกคนพอเกลี่ยไปแล้วก็จะให้ความบางเบาประมาณนี้นะและตัวนี้เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีนะคะก็จะมีสีพีชอีกสีหนึ่งตัวนั้นจะเหมาะสำหรับผิวสองสีผิวที่ไม่ได้ขาวมากนะคะส่วนตัวนี้เป็นสูตรสีม่วงนะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวขึ้นมาหน่อยนะแต่ทางเราก็คือไม่ได้คนผิวขาวนะคะทุกคนแต่แอบได้ยินมาว่าสีม่วงอ่ะมันจะช่วยฆ่าความเหลืองของผิวใช่ไหมวาก็เลยหยิบตัวสีม่วงมาลองใช้เลยนะคะเดี๋ยวทีนี้จะมาลงที่แขนให้ดูนะคะทุกคนเห็นไหมว่าวาก็คือไม่ได้ผิวขาวอะไรมากนะทุกคนเป็นผิวสองสีเลยนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับคล้ำมากนะวาก็จะใช้ตัวสีม่วงตัวนี้นะคะเพราะว่าอยากให้มันดูมีความขาวๆนิดนึงอะทุกคนวาก็เลยจัดตัวสีม่วงมาเลยนะคะเดี๋ยวจะลงให้ดูที่แขนก่อนหนึ่งข้างนะคะทุกคนแล้วก็ตัวเนี้ยเขามีน้ำหอมนะคะก็จะมีความแบบหอมหอมฟุ้งฟุ้งเลยนะคะแล้วก็เขาจะให้อารมณ์ครีมที่แตกตัวเป็นน้ำนะคะตอนที่กันแดดแตกตัวเป็นน้ำอ่ะมันจะเกลี่ยลื่นผิวมากๆเลยนะคะแต่พอเขาเซ็ตตัวแล้วอ่ะก็จะมีความแอบฝืดๆนิดนึงนะแต่ก็ยังถือว่าทาง่ายอยู่นะคะทุกคนเสร็จแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะเป็นยังไงบ้างทุกคนคือจะบอกว่าทาตอนแรกๆเลยอ่ะมันจะแอบมีความม่วงนิดนึงนะคะเพราะว่าว่าไม่ใช่คนผิวขาวขนาดนั้นไงมันก็จะมีความแอบม่วงๆนิดนึงนะคะแต่พอทิ้งระยะเวลาไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะเขาก็จะค่อยๆกลืนกับผิวก็ไม่ได้ดูโป๊ะดูหลอกนะคะทุกคนแล้วก็จะดูมีความกระจ่างใสขึ้นมาหนึ่งระดับนะคะทุกคนอันนี้คือข้างที่วาทาแล้วนะอันนี้คือข้างที่ยังไม่ทานะคะตัวนี้เขาจะมีความแบบแอบหนึบๆผิวนิดนึงนะแต่ก็ไม่มากนะคะยังถือว่าสบายผิวอยู่นะแล้วก็ไม่ได้ดูเป็นคราบอะไรนะคะค่อนข้างชอบเลยนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทาอีกข้างหนึ่งเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งจะจัดไปแบบเยอะๆเลยนะจะได้ดูแบบว่าขาวๆวอกๆไปเลยนะคะเห็นไหมว่าเนี่ยมันทาง่ายนะคะทุกคนโดยเฉพาะตอนที่แตกตัวเป็นน้ำอ่ะแนะนำว่ารีบเกลี่ยเลยนะคะเพราะว่ามันจะทาง่ายสุดๆไปเลยนะตอนที่เป็นน้ำนะคะทุกคนก็โบกไปเลยนะจ๊ะแบบนี้นี่เห็นไหม แรกๆก็คือน้องแอบเขียวอยู่เด้อ แต่ก็ พอเซตตัวพอปรับตัวเข้ากับผิวเราแล้วอ่ะเขาก็จะดูธรรมชาติมากขึ้นนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะวอกจนเกินไปนะแล้วก็ตัวนี้เขากันน้ำกันเหงื่อด้วยนะทุกคนเกลี่ยแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะทุกคนพอทาแรกๆอ่ะมันจะดูเขียวๆม่วงๆวอกๆนิดนึงนะทุกคนเห็นไหมว่าข้างนี้ดูเป็นธรรมชาติแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะค่อยๆกลืนไปกับผิวเรานะคะแล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าใช้แล้วเสื้อไม่เป็นคราบเหลืองๆด้วยนะคะให้ความชุ่มชื้นแบบเบาๆนะคะทุกคนเห็นไหมพอมันเริ่มเซ็ตกับผิวแล้วอ่ะมันก็จะดูไม่ม่วงนะคะทุกคนมันจะกลืนเข้าไปกับผิวแบบนี้เลยนะบอกเลยว่าถูกใจนะคะทุกคนแต่กะว่าจะไปซื้ออีกสูตรหนึ่งที่เป็นสีพีชนะจะมาลองดูว่ามันจะเข้ากับผิวเราได้ดีกว่าตัวนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าแอบติดใจนิดนึงเวลาทาใหม่ๆอ่ะมันจะแอบม่วงๆไปหน่อยนะคะแต่รวมๆแล้วก็คือโอเคใช้ได้นะคะชอบเพราะว่าเป็นสาวกกันแดด Biore อยู่แล้วนะคะทุกคนชอบในความติดทนกันน้ำแล้วก็บางเบาไม่หนักผิวใครกำลังมองหากันแดดที่ช่วยในการโทนอัพผิวไปด้วยแบบตัวเดียวครบจบเลยตัวนี้ก็น่าไปลองมากๆเลยนะคะทุกคนใครสนใจก็ไปหามาลองใช้กันได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมมารีวิวใต้คลิปวิดีโอนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นกำลังหาข้อมูลในการตัดสินใจซื้ออยู่นะจะได้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะจะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย